มาดูวิธีการใช้งานโหมดปิดควันดำนะครับ ให้เรากดปุ่มโหมดค้างไว้ไปหาตัวสัญลักษณ์2ขีดแล้วปล่อยนิ้วออกนะครับ ดูนะครับ กดค้างนะครับ ปล่อยนิ้วออกนะครับ สัญลักษณ์ขึ้นแบบเนี้ย เขาต้องการให้เราเลือกรอบที่จะปิดควันนะครับ เราจะไปเลือกกันที่ 3,500 รอบนะครับ และกดล็อกกัน เราไปดูรอบครับ ผมจะเร่งเครื่องไปนะครับ 3,500 นะครับ พอเราเลือกรอบได้แล้วเนี่ยครับ 3,500 นะครับ เรากดปุ่มโหมด1ทีนะครับ เพื่อยืนยันนะครับ อันนี้เราเลือกรอบไปที่ 3,500 แล้วนะครับ พอเรากด1ทีมันยืนยันแล้วเนี่ย เท่ากับว่าตอนเนี้ยเป็นโหมดปิดควันดำจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว P นะครับ ตอนนี้นะครับ วิธีการออกนะครับ มาดูวิธีการออกก่อน ให้กดปุ่มโหมด1ที ปุ่ม step ตามนะครับ ดูนะครับ ก็จะมาสู่โหมดคันเร่งไฟฟ้า คราวนี้ข้างหน้ามีด่านนะครับ เราต้องการปิดควันนะครับ ให้เรากดปุ่มโหมดค้างไว้ไปหาตัว P นะครับ กดค้างเลย เจอตัว P แล้วปล่อยนิ้วออก ก็จะเข้าสู่โหมดปิดควันเลยดูรอบนะครับ เนี่ยครับ ก็เข้าด่านได้เลยนะครับ อีกหนึ่งรอบกดออกนะครับ ทำงาน2 step โหมดทีหนึ่ง step ตามนะครับ 1 2 ออกมาเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้ว มาดูรอบครับ รอบฟาดปกติ ขอบคุณครับ